สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน boot screen บน Windows XP นะฮะ เวลาเราเปิด Windows XP ขึ้นมา มันก็จะมีเมนูโลโก้นะครับ กำลังโหลดขึ้นมานะครับ ไอตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมช่วยเปลี่ยนนะครับ เราจะเรียกว่า Boot Screen Changer นะครับ โปรแกรมก็มีชื่อว่า Boot Screen XP นะครับ ให้เราไปหาดาวน์โหลดมาจากเว็บผู้ผลิตนะครับ เว็บผู้พัฒนานะครับ ถ้าเราก่อนอื่นเลยเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ นะ มันจะมี หลายแบบให้เลือกนะครับ boot screen จะเป็นรูปภาพ รูปทะเล รูปภูเขา รูปต่างๆนะครับ เราจะเอามาแทนไอ้ โลโก้ที่เป็น Windows XP นะครับ เราจะเอามาแทนเข้าไป ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรม Boot Screen นะครับ Boot Screen หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ กด Setup กด Next Next ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะอยู่ในเครื่องเรานะฮะ เราก็จะได้โปรแกรมที่ชื่อว่า Boot Screen นะครับ ตัวนี้ไหน Win Customize นะครับ ชื่อว่า Boot Screen ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาเลือก ว่าเราอยากจะให้มัน เป็นแบบไหนนะฮะ เราก็ไปหาดาวน์โหลด Boot Screen มาใส่นะครับ ในโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมจะทำการเอาพวกนี้นะครับ เข้ามา ลองลากเข้ามาไม่ได้นะ ต้อง Import เข้ามาอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีรูป รูป พื้นหลังนะครับ Import เข้ามานะครับ Sunbook นะครับ ถูก Import เข้ามาแล้วครับ ก็จะเป็นรูปปกติเวลาเราโหลด Windows ก็จะเป็นรูปตัวนี้นะครับ รูปไอ้ Default System Boot Screen ตัวเนี้ย เราจะทำการเปลี่ยนมันนะฮะ ไอ้รูปตัวนี้ก็ไม่ไม่ใช่รูปที่ละเอียดเท่าไหร่นะเป็นจะเป็นรูป ที่มีสิบหกสีนะครับนะ ภาพจะไม่ไม่ค่อยละเอียดนะภาพจะแตกๆนิดนึงนะครับภาพจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ระบบมันรองรับแค่นี้นะครับ มันรองรับภาพแค่สิบหกสีนะครับ อ่ะต่อไปเมื่อผมเมื่อกี้ผมเอาตัวนี้เข้ามานะครับ Beach in Evening Sun Boot นะครับต่อไปผมจะเลือกตัวนี้ ตัวไหนเอาตัวนี้นะ Winter Winter Sunlit สองนะผมก็เข้าไป Import File Winter Sunlit สอง อ่ะตัวนี้กดเปิดมันขึ้นมา ก็จะมีรูปตัวนี้ขึ้นมา ต่อไปเราก็จะเอาอะไรเนี่ย Gloomy Sky เปิดมันขึ้นมา Gloomy Sky ตัวนี้ แล้วก็ N N Tone N Tone Z อะไรเนี่ย Import มันเข้ามา เหลือตัวสุดท้าย คาฮานนะครับ Boot Screen xp คาฮาน แล้วก็ Import มันเข้ามานะครับ อ่า Boot Screen xp อะไร Sci-Fi Sci-Fi Sky แล้วก็ Import มันเข้ามา อ่ะวิธีดูนะครับว่าเวลามันโหลดโปรแกรมมันโหลดขึ้นมานะครับ เวลาเราเปิด Windows ปกติมันจะเป็นค่า default มันคือตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนตรงนี้แหละครับ อ่ะผมจะพามาดู บูนะครับเรือ เวลาเราโหลดมามันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ที่ที่มากับโปรแกรมก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นที่มากับโปรแกรมนะครับ เป็นรูปสิบหกสีนะครับ มันรองรับรูปแค่สิบหกสี มัน จะไม่รองรับภาพที่ละเอียด มากเท่าไหร่นักนะครับ ตรง Windows Load มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ Gloomy Sky อ่ะ อ่ะ ทีนี้ผมจะเซต Gloomy Sky ตัวเนี้ย ให้มันรันในระบบนะครับผมจะกด Apply ไปหนึ่งทีครับ จากนั้นผมจะรีสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะรีสตาร์ท อ่ะ มันก็จะขึ้นมาโหลดว่า ไอ้หน้าที่เราเซตเมื่อกี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ ตอนโหลด Windows ไอ้คำว่าโลโก้ Windows xp ตัวนั้นมันก็จะถูกแทนที่เข้าไป มันถูกแทรกเข้ามาครับ อ่ะ มันก็จะโหลดตัวใหม่เข้ามาให้เรานะฮะ อ่ะ ผมจะลองอีกตัวแล้วกันครับ ไปที่โปรแกรม boot screen ครับ เมื่อกี้เราใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนมัน เราจะเปลี่ยนเป็น อ่า เดอะคาฮาน ตัวนี้ อ่า ตัวนี้สวยดีนะ เวลาโหลด Windows ขึ้นมาน่าจะสวย เดอะคาฮาน ตัวนี้นะฮะ เราก็คลิกไปเลยนะครับ คลิก Apply ไปนะครับ จากนั้นก็ปิดโปรแกรมไปแล้วก็ลองรีสตาร์ทเครื่องดูใหม่ครับ เพียงเท่านี้ Windows ของเราไอ้ตรง boot screen มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเปลี่ยนไปตามรูปที่เราทำขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ เอาเหมือนคอมจะค้างแล้วเนี่ย เป็นไรเอ่ย อ่ะ มาแล้ว อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ คาฮานสกาย มันก็จะโหลดแบบนี้แหละ มันก็จะโหลดแบบ เหมือน Windows xp มันโหลด ตอนเวลาเปิด Windows เข้ามาใหม่ๆนะครับ มันก็จะ มีรูปแทรกเข้ามาใหม่นะครับ แทนไอตัวเดิมที่เป็นโลโก้ Windows xp ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ โลโก้สวยๆนะครับ เวลา โหลดเข้า Windows นะฮะ ประมาณนี้นะ ลองอีกตัวแล้วกัน Winter Sunset เออ Winter Sunrise สอง ตัวนี้กด Apply ไปนะฮะ กดตกลง เออที่จริงแล้วมีมากกว่านี้นะครับ เราสามารถไปดูไปดาวน์โหลด skin ได้จากเว็บผู้พัฒนานะครับ ก็จะมีให้โหลดมากมายนะครับ เป็นรูปภาพสวยๆนะครับ boot screen สวยๆนะครับ ผมจะ restart ให้ดูอีกรอบนะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ฮะมาให้เรานะครับ มันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพที่มีแค่ สิบหก สีเท่านั้นนะครับ ระบบมันจะรองรับแค่ สิบหก สีนะครับ ไอ้ภาพตอนโหลด Windows เข้ามา ตอนรันเข้าสู่ระบบนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับการวิธีการเปลี่ยน boot screen Windows xp นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ